สวัสดีทุกคน ตอนนี้แบบฟิลเตอร์นี้กำลังมา ไอ้ไก่นี่มันน่ารักมากเลยนะคะ แต่ว่ามีความเชื่อหนึ่งที่ทุกคนคิดเข้าใจผิดไปเลยนะคะว่ากินไก่แล้วมันจะกินสัตว์ปีกแล้วจะทำให้เป็นเกาต์ วันนี้หมอจะมาอธิบายให้ฟังว่ากินน้องไก่แล้วเนี่ยเป็นเกาต์หรือเปล่านะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราต้องมารู้จักเกาต์ก่อนนะคะ เป็นภาวะที่มียูริกสูงนะคะในเลือดเราจนไปสะสมตามข้อต่างๆของร่างกายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อเท้า ข้อเข่า ข้อมือ ข้อศอกนะคะ แต่ที่พบบ่อยสุดก็คือจะเป็นข้อนิ้วเท้านะคะ หลังจากสะสมแล้วเนี่ยจะทำไง มันก็จะทำให้การขยับข้อของเราเนี่ยมีปัญหา เลยทำให้เกิดอาการปวดบวมเจ็บ แล้วก็แดงร้อนได้นะคะ ซึ่งสาเหตุหลักๆของการเป็นโรคเกาต์มีอยู่สองแบบนะคะ อันแรกก็คือกินเยอะเกินไป กินอะไรก็กินสารที่มีกรดยูริกสูงเข้าไปนั่นเอง ข้อที่สองก็คือ เป็นลักษณะของคนที่มีการขับออกทางไตของยูริกไม่ดีค่ะ เลยทำให้มันสะสมสูง แล้วยูริกคืออะไรอะหมอ เอาง่ายๆนะคะ ร่างกายเราเนี่ยเปรียบเสมือนบ้านค่ะ ทุกบ้านต้องมีขยะถูกไหมคะ ในร่างกายเราก็เหมือนกัน ยูริกเนี่ยเหมือนขยะในร่างกายของเราค่ะ เราจะต้องมีการใช้แล้วก็เกิดขยะขึ้นทุกวันในร่างกายของเรา แต่ถ้าเราใช้เยอะกินเข้าไปเยอะขยะในร่างกายที่เป็นยูริกก็จะเยอะนั่นเองค่ะ พอขยะในร่างกายเราเยอะใช่ไหมคะ ร่วมกับบางครั้งที่ร่างกายเราขาดน้ำ เช่น นอนดึกนอนน้อยดื่มน้ำน้อยนะคะ หรือว่าความเครียดต่างๆ เลยอาจจะทำให้เกาต์เนี่ยกำเริบขึ้นมาค่ะ แต่ทีนี้อาหารนะคะ เจ้าน้องไก่เนี่ยใช่ไหม น้องไก่ก็มีส่วนที่ถูกก็คือตามข้อต่อของเขาค่ะ จะมีการสะสมยูริกที่สูงกว่าส่วนอื่นๆ แต่ถ้าส่วนเป็นเนื้ออกเนื้ออื่นๆนะคะ ทานได้ค่ะ ไม่ได้มียูริกสูงขนาด ส่วนอาหารที่มียูริกสูงเลยนะคะ ก็เป็น เป็น เป็นประเภทนะคะ เครื่องในสัตว์ อาหารทะเลนะคะ แอลกอฮอล์ต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นพวกกลุ่มน้ำตาลที่มีกรดฟรุกโตสสูงค่ะ ก็สรุปนะคะ เนื้อไก่เนี่ยมียูริกไม่เยอะค่ะ ส่วนข้อต่อของเขามีเยอะค่ะ ฉะนั้นถ้าใครเป็นเกาต์ก็ระวังการทานในส่วนของข้อต่อ ส่วนคนทั่วไปทานได้ค่ะ ไม่ต้องกังวลขนาดนั้นนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ น้องไก่บนหัวก็ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ